สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Artery Gear Fusion ครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ RPG Turn-Based นะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดทางการในส่วนของ สโตร์จีนเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวเกมจะเป็นภาษาจีนนะ แต่ว่าภาพเกมนี้ค่อนข้างน่าเล่นทีเดียวนะครับ ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการสมัครเนี่ยผมจะเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ลองไปดูนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้มันจะต้องสมัครในส่วนของแอป รีวิว ด้วยนะครับ มันจะได้แบบสมัครเข้าตัวเกมได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม ตัวละครก็หน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับผม โอเค นี่มาจัดไปครับผม โอเค เข้ามาข้างในตัวเกมแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คือเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ ก็สังเกตนะ มันจะมีในส่วนของภาษาอังกฤษพ่วงเข้ามาด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเราจะได้ไม่ต้องแปลด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าอันไหนคือเมนูไหนนะครับ ผมจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าภาพมันยังไม่สวยมากครับ ก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ setting จะอยู่ตรงนี้นะกดเข้ามานะครับ ในส่วนตรงนี้คือการปรับตั้งค่าเสียงนะครับเราก็ปรับเอานะครับว่า
指揮官、最近の地上の戦況についてどう思いますか？
เราจะอยากได้เสียงอะไรแบบไหนยังไง อันนี้ผมปิดเสียงดนตรีไว้นะครับกลัวมันติดลิขสิทธิ์นะครับผม
あなたの見解を聞きたいです。
ส่วนอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นการปรับในส่วนของภาพตัวเกมนะครับ อันนี้คือแบบปรับสูงสุด แล้วก็ FPS ก็คือ 60 FPS เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปรับให้มันแบบว่าภาพชัดขึ้นก็เป็นแบบ HDR อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาปรับดู ในส่วนอื่นๆก็ลองแปลนะ อันนี้ผมไม่ได้แปลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาพก็จะได้ตามที่เห็นเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการเล่นกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไง ก็กดเข้ามาตรงนี้เลยครับ นี่ ตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ stage 2-1 แล้วนะครับ มากดเข้าไปนะครับผม โอเค อันนี้กด skip ข้ามได้เลยครับ เป็นเนื้อเรื่องเนาะนะครับผม มาแล้วนี่ฮะ นี่ครับ ด่านของเรานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม มันจะมีเป็นแบบเป็นเนื้อเรื่องให้เราได้ดูด้วยนะครับ บางด่านนะครับ ผมเราสามารถกด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมาด้วยนะครับ เป็นแบบเป็นเพชรนะครับ เก็บสะสมไว้ เอาไว้ทำอย่างอื่นของตัวเกมได้นะครับ มา 2-1 จัดไปนี่ฮะ มันก็จะบอกนะครับว่าเราจะต้องไปเจอศัตรูตัวไหนยังไงนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบในส่วนของระบบดาวเข้ามาด้วยนะครับ 1 2 3 ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำตามที่ตัวเกมมากำหนดได้หรือเปล่านะครับ ส่วนด้านล่างก็คือของรางวัลที่เราจะได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นเหมือน energy นะครับ เวลาที่เราไปต่อสู้เนี่ย เราต้องใช้ energy ตรงนี้ด้วยนะครับ มากดไปเลย ชึบ นี่ครับ มาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าในส่วนของการจัดทีมลงไปต่อสู้นั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะกดสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ โดยการกดคลิกเข้าไปที่ตัวละครที่เราต้องการจะเปลี่ยน แล้วก็มันจะพามาหน้านี้นะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นตัวนี้นะครับ ก็กดเลย นี่ฮะ แล้วก็กดตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับผม โอเค ผมเอาตัวนี้ลงไปเหมือนเดิมนะครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถมาสลับสับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนลงนะครับ ผมแค่นั้นแหละนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค มาจัดไปกดเข้าไปเลยนะครับ ดูดิ ตัวละครภาพ artwork ก็ถือว่าสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ ในส่วนของระบบการต่อสู้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ auto มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ระบบการเร่งความเร็วในการต่อสู้นะครับ นี่เห็นไหม auto เดี๋ยวผมปิดก่อนละกันนะครับ แล้วก็เร่งความเร็วตรงนี้นะครับนี่ คือถ้าเกิดเราจะเล่นเองนะครับ เราก็มาเลือกเอานะครับ ว่าเราจะใช้ skill ไหนยังไงแค่นั้นแหละนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ skill นี้นะครับ ก็กดเลือกนะครับ แล้วก็ทำการกดเลือกศัตรูได้เลยนะครับ สมมุติตรงนี้นะปึ๊บนี่ฮะ
狙って。
นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมมันก็จะทำการโจมตีแล้วนะครับจัดไปปึ๊บนี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะกด auto ก็กดเลยนะครับ นี่ครับผมประมาณนี้ฮะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ
乱暴だね。
ชิวๆไป โอ้โดนยิงแบบไม่ธรรมดาเหมือนนะเนี่ยโหดอยู่นะ
乱暴だね。ちょっと手助けしよう。
ตัวนี้จะเป็นตัวแบบตัว heal นะครับ ตัวช่วย support นี่ครับเห็นไหม
観覧車輪砲。
มีภาพ cutscene ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ในส่วนของท่าไม้ตาย ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจดูเราสามารถกดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะข้ามมาเป็นแบบนี้ให้เราเลยนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ
すべて終わらせてあげるよ。
เร่งความเร็วหน่อยนิดนึง จะได้เร็วหน่อยนะครับ คือในส่วนของตัวด่านเนี่ยนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจะต้องไปเจอศัตรูกี่ wave นะครับ อันนี้จะเป็นทั้งหมด3 wave นะครับผม
接近戦用意。
นี่ เห็นไหมภาพสวยนะครับผมสวยเลยอ่ะ นี่โอเค
狙って。
สวยงามครับผมมา ต่อไปครับ เราจะต้องมาเจอในส่วนของบอสด่านนี้แล้วครับ นี่จัดไปเลย
狙って。
นี่ฮะมันจะมีเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูบอกอยู่นะครับด้านบน
すべて終わらせてあげるよ。
เห็นไหม โอ้ยเฮ้ยชิวๆ ตูมตูม
そこをどいて。
ยังไม่ตายครับ ถ้าเกิดตัวหัวหน้าตายเนี่ยนะครับลูกน้องเราไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้นะ นี่เรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่คือในส่วนของระบบการต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แล้วเวลาเราสู้เสร็จเนี่ย เราจะได้ของรางวัลมาเห็นไหมเก็บสะสมของเหล่านี้เอาไว้ไปอัปเกรดตัวละคร หรือว่าไปเปิดกาชาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีระบบเปิดใหม่ด้วยนะครับ กดเข้ามาดูซิ อันนี้ฟรีดคืออะไรวะเนี่ย
ここを見てください。
กดเข้าไปดูเลยนะครับ โอเค ปึ๊บไม่เหมือนเป็นระบบแบบ เนี่ย เหมือนแบบให้รอนะครับ รอให้มันแบบเนี่ยทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยมากดรับของรางวัลจากตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ ก็จะได้ EXP มั้งนะครับ อันนี้นะฮะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยก็จะมีแบบว่าให้เราส่งแบบ แบบพวกตัวละครเราอะไปทำงานได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหมนะครับผมก็เอาเข้ามายืนอยู่ในตรงนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนลงมายืนนะครับ สมมติผมเลือกตัวนี้ด้วย นี่ฮะมันก็จะเข้าไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมมันจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่มันก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือแบบว่าเราเข้ามาตรงนี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็มากดรับของรางวัลได้นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นการแบบส่งไปหาเงินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วกดรับเลย นี่ครับเห็นไหมแล้วก็จะได้เงินมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ นะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวละครนะครับ ถ้าเกิดเราจะอัปเกรดก็นี่ฮะกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับมันจะมีหน้าตัวละครขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็เลือกตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับ ว่าเราจะอัปเกรดตัวไหน อย่างเช่น ผมจะทำการอัปเกรดตัวนี้นะครับมากดเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกทำการอัปเกรดได้นะครับ นี่เลยนะครับผม เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกอัปเกรดอยู่นะครับปุ๊บนี่แล้วก็เลือกเอานะครับสมมติอันนี้เป็นตัวเพิ่ม EXP นะครับนี่ฮะมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่มเข้าไปนะครับจัดไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับ นี่เพิ่มเป็นเลเวล21 เลยนะครับ ก็จัดไปนะครับนี่ครับ
安心して、
อัพเลยฮะนี่ครับเรียบร้อยเห็นไหม
あんたを失望させたりはしない。
ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ยังไม่เปิดนะครับ จะเปิดตอนด่าน 2-3 นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ใส่อาวุธใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปนะครับผมเนี่ยกดใส่เข้าไปได้เลยนะครับเห็นไหมเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับนี่ฮะก็มีของอัปเกรดอยู่เนาะนะครับ ก็กดใส่เข้าไปนี่เห็นไหมก็อัพเลเวลของอุปกรณ์นั้นๆได้ครับ นี่เรียบร้อยแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เมนูอื่นๆนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับอันนี้จะเป็นของ mission นะครับ เวลาที่เราทำอะไรสำเร็จแล้วก็ไปกดรับของรางวัลได้ มันจะขึ้นเป็นจุดแดงๆให้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงไปนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ตอนที่เราเข้าไปต่อสู้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ยังไม่เปิดนะครับ ส่วนระบบอันนี้กดเข้าไปดูครับ อันนี้คือระบบกาชานะครับให้เรามาเปิดหาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูดิ มันแจกโคตรเยอะเลยนะให้เราเปิดสุ่มหานะครับ แล้วก็มีแบบว่าตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะแบบเป็นการสุ่มหาตัวละครที่แบบเจ๋งๆหน่อยนะครับ อันนี้แบบเป็นแบบสุ่มหาตัวละครแบบธรรมดาธรรมดานะครับนี่ถ้าสุ่มแบบเจ๋งๆก็จะต้องแบบใช้เพชรตรงนี้ในการซื้อด้วยนะครับเนี่ยฮะกดเข้ามาปุ๊บนะครับเนี่ยมันจะบอกแล้วว่าคุณจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่ในการซื้อครับ ตอนนี้ผมมีแค่ 1,650 เพชรนะครับไม่พอนะครับ ก็มาเปิดแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ผมนี่ฮะก็กดไปเลย10ใบ นี่ นี่ครับผม ปึ๊บปลดล็อก จัดไป ลุยเลยเพื่อน นี่ฮะหวังว่าจะมีตัวละครดีๆมามั่งนะ โอ้มีสีส้มมาด้วยนะเนี่ย โอเคจัดไปครับนี่อันนี้ระดับธรรมดาฮะ
報告。報告。
3ดาวครับธรรมดาธรรมดาดูดิตัวละคร artwork น่ารักมากเลยนะ
ダンウィルとドブキャット小隊所属。司令魔法の正義希望の
โอเค นี่ครับผม
報告。断
ปึ๊บ
報告します。
ปึ๊บ
世界で初めて改造に
โอเค นี่ครับตัวนี้ตัวดีครับผม ชึบอู้
はーい。僕はザ・セブンズの一人、
ว้าว5 ดาวเลยทีเดียวเชียว
フーマ。
ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม
毎度、ファイヤー。
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียบร้อยนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับสามารถสุ่มอีกได้นะครับกดปุ่มเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมกด skip ข้ามเลยแล้วกันโอ้ยมีสีม่วงโอ้สีม่วงมาเยอะว่ะ
ハロー、指揮官。
นะครับผมนี่
あたしは報告。
ประมาณนี้นะครับ
司令官。
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ボブキャット小隊所属。
ตัวซ้ำก็เยอะเหมือนกันว่ะ
私はザ・サクラ。私、
นี่ตัวสีม่วงนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับพอเราโอเคแล้วก็เรากดเลยนะครับเรียบร้อยนี่ครับแล้วก็ได้ตัวละครมาแล้วนะครับก็จะอยู่
オートルナの大貴族を心。
ในตัวละครนะครับผมในช่องตัวละครนะที่เราได้มา mission ก็ทำสำเร็จแล้วด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงตัวละครเห็นไหมที่เราได้มาเพียบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะตัวที่แบบระดับ5ดาวอ่ะนะครับเห็นไหมได้มา1ตัวนะครับก็ถือว่าโชคดีทีเดียวนะที่เราได้มานะครับก็เดี๋ยวขออัปเกรดก่อนแล้วกัน อัปเกรดหน่อยดีกว่านะครับนี่จัดไป เลเวล15โอเค ประมาณนี้นะครับ อึ๊บนี่ฮะใส่เข้าไปเรียบร้อยความสามารถเพิ่มเติมขึ้นเยอะนะครับผม
ちょっと強くなった？まあ、そんなことあ
โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกดเข้ามาดูตรง mission สิ นี่ mission อันนี้เราทำสำเร็จก็มากดรับของรางวัลแบบนี้ครับเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยฮะกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับว่าเรามีอะไรแล้วก็กดเข้ามาดูนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นแบบว่า พื้นที่ขายของอะไรต่างๆนะครับถ้าเรามีตังค์เรารู้ว่าเราเติมเงินยังไงก็สามารถมาเติมได้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบชอบเกมนี้นะครับแล้วก็รู้วิธีการเติมนะครับประมาณนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอื่นๆก็ลองเข้าไปดูนะครับว่ามันคืออะไรอย่างเช่นนี้ครับ training นะฮะแล้วก็กดรับของรางวัลได้เช่นเดียวกันนะครับผมมันจะมีแบบว่าเราทำอะไรสำเร็จแล้วก็เข้ามารับได้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับกดเข้ามาดูครับมันจะเป็นเหมือนระบบ Season Pass อะนะครับผมด้านบนก็จะฟรีด้านล่างก็จะล็อกไว้นะฮะเราต้องกดเติมเงินนะครับนี่ฮะพอเรากดเติมเงินเนี่ยมันก็จะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับตัวเกมนี้ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ใครชอบก็โหลดไปนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดผ่านจบนะครับผมยังไงคลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอาละครับตอนนี้ก็เรามาดูวิธีการสมัครในส่วนของแอป Bilbil กันนะครับว่ามันสมัครยังไงนะครับซึ่งหน้าตาของตัวแอปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็ให้เรากดเข้ามาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมล่างขวานะครับที่เป็นรูปแบบหลับตาแล้วก็มีแบบเสาขึ้น2อันนะครับกดเข้าไปปุ๊บนี่ฮะมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เรากดเลือกตรงนี้ครับนี่ฮะกดเลือกเข้าไป นะครับแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เนาะให้เรามาทำการเลือกเปลี่ยนประเทศก่อนนะครับนี่ฮะกดตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะเนี่ยครับกดเลือกเปลี่ยนประเทศนะครับแล้วก็ จะเห็นว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งตัวผมก็อ่านไม่ออกนะแต่ว่าผมใช้วิธีการจำเอานะครับให้เราเลื่อนลงมานี่ฮะดูขีดตรงนี้นะ ดูขีดตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาประมาณกลางๆหน่อยนะครับประมาณกลางๆแถวๆนี้นะฮะแล้วก็ดูนะครับว่าอันไหนคือในส่วนของประเทศไทยนะครับนี่ไงเจอแล้วนะครับนี่อันนี้ครับ อันนี้นะ จำตัวอักษรภาษาจีนไว้นะครับอันนี้คือประเทศไทยนะครับก็ให้เราทำการกดเลือกนะครับเลือกปุ๊บนี่ฮะ ในส่วนของรหัสประเทศเนี่ยจะเป็นบวก66นะครับสำหรับของไทยนะครับเราก็กดเลยนะครับเลือกได้เลยนะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่เบอร์มือถือเข้าไปนะครับตัดศูนย์ออกไปสมมุติว่าเบอร์เราเป็น083นะครับก็ตัดศูนย์ออกไปเป็น83นะครับเนี่ยใส่ไปเลย83แล้วก็ตามด้วยเบอร์ของเรานะครับอย่างเช่น666 8888อะไรประมาณนี้อันนี้คือเบอร์แบบที่ผม ทำการสุ่มไว้เฉยนะครับก็หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับกดปุ๊บไปนะครับมันจะมีวินาทีขึ้นแบบนี้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะส่งในส่วนของรหัสยืนยันไปที่เบอร์โทรศัพท์เราเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้รหัสยืนยันมาแล้วให้เราใส่ตรงนี้ได้เลยครับใส่เข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นก็กดตรงนี้ฮะอันนี้คือผมทำการกดยืนยันแล้วก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะพอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ฮะ พอใส่เรียบร้อยนะครับหน้าตามันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับก็คืออันนี้เนี่ยเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นั้นแหละนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเล่นเกมที่มันให้ยืนยันในส่วนของ BBU เนี่ยเราก็แค่มีแอป BBU อยู่ในเครื่องของเรานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเกมนะครับพอกดสมัครปุ๊บนะครับมันจะเด้งขึ้นมาให้เราทำการแบบว่าลิงก์กับ BBU เข้าไปกับตัวเกมนั้นได้เลยนะครับก็สามารถเล่นเกมนั้นได้นะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวเด้งขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือมันจะให้เราใส่ในส่วนของชื่อจีนนะครับชื่อจีนจะใส่ด้านบนนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของเลขบัตรประชาชนจีนด้านล่างนะครับเพื่อทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นคือแบบว่า เรายืนยันเราจะได้แบบเล่นเกมได้แบบ สบายๆโดยที่ไม่ต้องแบบมีกำหนดเวลานะครับเพราะว่าปกติแล้วในส่วนของ จีนเนี่ยเกมจีนณตอนนี้นะครับมันจะมีการกำหนดเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ยืนยันเนี่ยเราจะได้เล่นแค่ประมาณสัก30นาทีหรือว่า1ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเรากดยืนยันเนี่ยเราจะได้เล่นตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของบัตรประชาชนเด็กเนี่ยนะครับมันจะเล่นได้ประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับก็ลองเลือกดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ในส่วนของใส่บัตรประชาชนเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนใครที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามมาได้ใต้คลิปเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับโอเคไปแล้วฮะสวัสดีทุกคนครับผม